สวัสดีค่ะวันนี้ลูกค้ามา ขัดสีรถนะคะเราก็จะใช้ผลิตภัณฑ์ สาม ดี ตั้งแต่ ตั้งแต่สกอตเทป ฟองน้ำและผลิตภัณฑ์ สาม ดี ทุกตัวเลยนะคะที่จะใช้ให้ลูกค้าในวันนี้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าความพิเศษของมันจะมีมากน้อยแค่ไหน อันนี้คือลงทำความสะอาดพื้นผิวของรถก่อนที่จะขัดสีนะคะด้วยดินน้ำมันของ สาม ดี ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพื้นผิวมันจะลื่นขนาดไหน เออนี่มาลูบดูดิ แล้วก็มาลูบฝั่งนี้ต่างกันไหม ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ ใช่ ฝั่งนี้จะลื่น อันนี้คือพื้นผิวที่เราต้องเตรียมขัดสีนะคะ ฝั่งนี้จะแตกต่างกันเลยสัมผัส เดี๋ยวให้ลูกค้ามาลองสัมผัสดูว่าต่างกันจริงไหม ขัด เมื่อกี้มันเตรียมขัดสีอ่ะ มันลื่นกว่าฝั่งนี้ไหมลองสัมผัสดูด้วยตัวเอง ก็ลองที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่ลง ขัดไหมคะ ความเรียบมันจะต่างกันลื่น ที่เราจะลง ขั้นตอนแรกนะ อันนี้คือขั้นตอนที่เราจะขัดรอยขนแมว ขั้นตอนแรกคือ ที ดี วัน อันนี้จะลบรอยได้มีประสิทธิภาพ คือขัดหยาบก่อน ก็แค่ใช้น้ำยาประมาณเท่าเม็ดถั่วนะเริ่มใหม่
มันหยดเลย
อันนี้คือน้ำยา เป็นสูตรเข้มข้นนะคะเราใช้น้ำยาป้ายไปสี่เม็ด พอขัดน้ำยาทั่วแล้วเราก็ปรับตัวเครื่องไปที่หมายเลขห้านะคะเพราะว่า รถเป็นรอยเยอะอยู่นะสีเป็นรอยเยอะอยู่ เราก็จะ ความเงาขึ้นมาเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าความแตกต่างระหว่าง ระหว่างเอ่ออันนู้นแบบนู้นกับแบบนี้ต่างกันยังไง ได้ค่ะเห็นรอยรอย เป็นรอย อันนี้คือผัดแค่ไม่กี่นาทีนะ คือไม่มีรอยรอยน้อยมาก จะต่างกันแบบ